สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัว ที่เขาเรียกว่า Motion Detection Wireless DVR นะครับ กับกล้องไร้สายนะครับ เป็นกล้องขนาดเล็ก แล้วก็ตัว DVR นี่ก็เป็นตัวขนาดเล็กนะฮะไร้สาย เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ผมเปิด ตัว DVR นะครับ แล้วก็ผมก็มาเปิด ที่กล้องนะครับ โทษทีครับ ครับ ตอนนี้กล้องทำงานแล้วนะครับ ลองมาดูนะครับ มันมีทั้งภาพและเสียงนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีไมค์อยู่ นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดู ตัวรูปลักษณ์ของตัว DVR กันนะครับ ก็ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีช่องต่อหูฟัง แล้วก็สามารถรับ AV in เข้ามาได้ ก็คือถ้ามี เครื่องเล่นวิดีโอก็มาต่อได้นะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็สามารถต่อ USB ได้นะครับ แล้วก็สามารถต่อ AV out ไปออกจอใหญ่ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง Alarm out Alarm in นะครับ ส่วนด้านตรงหัวนะครับ ก็จะมี ช่องต่อ SD card นะครับ ตัวนี้รองรับได้ 16 กิก ซึ่งสามารถบันทึก ภาพได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูตัวกล้องบ้างนะครับ ตัวกล้องเนี่ย จะสังเกตว่าเท่า เล็กกว่าฝ่ามืออีกนะครับนะฮะ เป็นไร้สาย ซึ่งในตัวจะมีแบตในตัวนะครับ สามารถชาร์จแบตแล้วก็ ถอดปลั๊กออกได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะฮะ ดูรูปลักษณ์นะครับ จริงๆมันมีขาต่อนะครับ เพื่อยึดกับ ผนัง นะฮะ แต่อันนี้ผมมา demo ให้ดู นะ ด้านหลังก็จะมี สามารถเลือก Channel 1 2 3 4 ได้นะครับ ส่วนเจ้าตัว DVR เนี่ย มันก็สามารถรองรับกล้องได้ถึง 4 ช่องนะฮะ สามารถ Playback ได้ด้วย นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูเมนูกันนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะมีเมนู ในการ setting ต่างๆนะฮะ หรือ ลองดู Playback ที่มัน Record ไว้นะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ตัวนี้มันสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็คือเป็น Camera Surveillance นะครับ ก็คือเอาไว้ เฝ้า หน้าร้านขายของได้นะครับ หรือไม่ก็ เอาไว้เฝ้ามองเด็กหรือว่าคนแก่นะครับ ที่อยู่ในบริเวณบ้าน ซึ่ง ระยะในการ รับสัญญาณนะครับ ก็ประมาณ100 เมตรนะครับ โดยตัวเนี้ยมันก็จะมี แบตอยู่ในตัวนะครับ พอหลังจากเราชาร์จเต็มเราก็สามารถที่จะเดินพกไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ก็มีอะไรก็ลองสอบถามได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ